มาพบกับ 6 ท่ายืดเพื่อลดอาการปวดหลังกันค่ะ มีท่าอะไรบ้างไปดูกันเลย
ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
หยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการ สาระ 5 นาท
สาระ 5 นาทีี สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรนะคะ ในรายการสาระ 5 นาที วันนี้มาพบกับท่ายืดกล้ามเนื้อหลัง 6 ท่า ที่สามารถทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านเพื่อลดอาการปวดหลังนะคะ พามาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยค่ะ <laughs> ท่าแรกก็คือนอนหงาย นอนหงายแล้วก็เหยียดขาออกนะคะ เอาขาข้างที่ยืดไขว้ไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็บิด เอียงตัวไป เอาแค่รู้สึกตึงทนได้ไม่เจ็บนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณก้นมาถึงหลังล่างนะคะ นับค้างไว้นะคะ นับ1ถึง10 ทำซ้ำ5ถึง10 เซตนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งนะคะเอามาเป็นท่าที่2นะคะ เอาขาประกบกันอย่างนี้ ปกติถ้าเราดึงเข้ามาใกล้ๆตัวเวลาพับสะโพกโน้มตัวลงไป มันจะรู้สึกตึงบริเวณขาหนีบด้านใน ทีนี้เราเหยียดออกมาอีกหน่อยค่ะ สักประมาณฟุตหนึ่ง แล้วขมวดท้องพับสะโพกลงไป อันนี้จะรู้สึกตึง ก้นตึงขาด้านนอก บางทีจะรู้สึกไปถึงหลังล่างเลยนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำค้างไว้ 10 วิ ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ ยืดกล้ามเนื้อหลังด้านข้างนะคะ ให้นั่งขัดสมาธิเอาข้างที่จะยืดวางไว้อยู่ข้างบน แขนข้างขวายกขึ้น แล้วก็เอียงไปด้านซ้ายโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึง แล้วก็นับค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อน ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำสลับข้างก็เอาทำอีกข้างหนึ่งก็เอาขาข้างซ้ายขึ้นมาไว้ข้างบน แล้วก็ยกมือซ้ายขึ้น แล้วก็เอียงไปด้านขวา โน้มมาด้านหน้านิดหนึ่ง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคจะตึงบริเวณหลังด้านข้างนะคะ ต่อมาท่าที่ 4 นะคะ เริ่มจากท่านั่งคุกเข่าวางเท้าราบหรือท่าเทพธิดา โอเคเราหันข้างให้ดูท่านี้วางเท้าราบลงไป พยายามเขมวท้องแล้วกดก้นลง แล้วพับสะโพกโน้มตัวไปด้านหน้า อันนี้มันจะเป็นท่าที่เอาไว้ผ่อนคลายหลังล่างนะคะ ทำค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา ทำซ้ำ5 ถึง 10 ครั้งเหมือนกันค่ะ ต่อมาท่าที่ 5 นะคะ จะเป็นท่าที่เราสามารถทำได้ที่ทำงานก็ได้ หรือว่าทำที่ไหนก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ยังทำได้เลยค่ะเอาขาข้างที่จะยืดนะคะ ขึ้นมาวางไว้บนเก้าอี้ ยกแขนข้างเดียวกันขึ้น แล้วก็ยังไปอีกฝั่งหนึ่งโน้มมาด้านหน้านิดๆ จะรู้สึกตึงบริเวณหลังด้านข้างนะคะ นับค้างไว้นับ1ถึง10ค่ะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งนะคะสลับข้าง ยกแขนอีกข้างนึงขึ้น แล้วก็ เอียงไป นับ1ถึง10 ต่อมาท่าที่ 6 นะคะ ท่าสุดท้ายทำในท่ายืน ท่านี้ก็สามารถทำได้ทุกที่เลย เราหากำแพง แล้วเราก็เอาขาข้างที่จะยืดอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ไขว้ไปด้านหลัง แล้วก็เอียงตัว ไปหากำแพงโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงค่ะ นับ1 นับ1ถึง10 ครั้งไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อน ทำซ้ำ5ถึง10 ครั้งนะคะจบไปแล้วนะคะกับท่ายืดกล้ามเนื้อหลังทั้ง 6 ท่า ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ลองถ้าทำแล้วเรารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แพรไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ